สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมบิววันนี้จะมาเล่นเกม Minecraft ใน Minecraft Mod อี พี ที่สี่ กันแล้วนะครับผม ซึ่ง part นี้นะครับเราจะมาสร้างบ้านกันนะครับผม โอเค ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมคลิปไปเลยครับผม โอเค นอน ซึ่งใน part นี้นะครับเราจะมาสร้างบ้านกันนะ ก็คือผมมีทำเลไปเรียบร้อยแล้วนะจะพาไปดูทำเลก่อนนะครับ อืม location home นะนี่ครับ นี่คือทำเลบ้านของเรานะครับ คือมันติดกับน้ำแบบนี้เลยนะ รู้สึกว่ามันทำเลมันคล้ายๆไหมครับบิลโวนะ <laughs> คล้ายๆจริงๆนะครับ แต่ก็สวยนะ เนี่ยสวยพอสมควรนะ แล้วเราก็มีเอ่อพวกขุดดินพร้อมอะไรพร้อมมากกว่านะครับ ก็น่าจะได้สร้างบ้านหลังกำลังพอดีมั้งนี่ครับ ตรงนี้ก็คือทำเลเนี่ยครับ อันนี้คือหมู่บ้านที่เราอยู่นะครับ ก็คือบ้านเราอยู่ตรงนี้ มันไม่ได้ไกลกันมากนะครับ คืออยู่ระหว่างหมู่บ้านเลยนะเนี่ยนี่ครับ อยู่ระหว่างหมู่บ้านของตัวเองที่อยู่นะ แล้วก็หมู่บ้านนี้ครับ แล้วก็หมู่บ้านนี้ อืมทำเลมันก็ใกล้ๆกันนะ ไม่ได้ห่างกันมากแต่มันสวย แต่มันสวยนะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมของก่อนละกันนะครับ ก่อนที่จะทำอะไรนะ เออ ใช่ ก่อนที่เราจะไปทำอะไรนะ เดี๋ยวผมจะมาบอกนะ ผมเล่นนอกรอบทำอะไรไปบ้างนะครับ ก็คือผมได้เปลี่ยน เอ่อ enchant ของดาบของผมนะ ตอนแรกมันเป็น smite นะครับ ก็เปลี่ยนไป sharpness ไอ วี แล้วก็ติดไฟ aspect สอง แล้วก็ looting สาม ครบเครื่องนะครับสำหรับมีดเล่มนี้นะครับผม โอเค ไปกลับบ้านไปเตรียมของนิดนึงนะครับ คือบ้านเราจะเป็นบ้านไม้นะครับ แล้วก็เตรียมพวกหินพวกอะไรไปให้พร้อมด้วยนะครับ ไม้ที่ห้ามขาดนะ ผมจะได้ไม้บ้านที่ไม้สีเข้มๆนะครับ ไม่ก็ dark oak ก็ spruce นะ ผมชอบ dark oak เอาไม้ dark oak มา dark oak กับไม้ที่น่าจะตัดกันได้นะ ก็คือไม้โอ๊กนะครับ จะใช้ dark oak กับเออไม้โอ๊กแล้วก็ไม้ birch ติดไปนิดนึงนะครับเอาหินไปด้วยนะครับสำรองนะเผื่อได้ใช้ทำอะไรนะครับ หินหลายประเภทนิดนึง กาวง gravel เนี่ยหินสีอย่างงี้ อืมอือฮึโอเค เอาไว้ตกแต่งบ้านนะครับ ให้มันเหมือนมีอะไรนิดนึงนะ ประมาณนี้ แล้วก็ไปเตรียมของเพิ่มนะครับ ตัดเลย เอาไปตกแต่งบ้านนะครับ ได้ใช้แน่ๆพวกเนี้ยแล้วก็ทำหีบนะครับ อืมเก็บไป ขออนุญาตถางที่ให้มันเรียบกว่านี้นิดนึงนะครับ มันมีอันที่เกินเกินมาอะไรอย่างนี้อยู่นิดนึง ก็ทำให้มันเรียบร้อย แล้วก็โถมดินโถมที่ให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยตรงเนี้ย เราจะเริ่มสร้างบ้านเลยดีไหมหรือโอเค นอนได้สวยโลนไม่ชอบฝนตกนะครับหม่นหมองนะครับอืมให้มากลับมาสดใสดีกว่านะครับโอเคเราจะสร้างบ้านตรงบริเวณนี้นะครับนี่ตรงนี้เลยนะเอาหญ้าออกนิดนึงขี้เกียจตัดหญ้านะก็วางพวกน้ำไป อืมโอเคตรงนี้ก็จะเป็นบ้านของเรานะครับมาเริ่มสร้างบ้านกันเลยแล้วกันนะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับผมเราจะวางไม้ที่จะเป็นเสาบ้านนะครับก็คือไม้โอ๊กแล้วก็กำแพงบ้านนะครับก็คือจะเป็นไม้ dark oak สีมันออกสวยๆเนี่ยผมชอบสีเงี้ยสีไม้ดำๆอย่างเงี้ยมันดูมันสวยดีนะครับก็ขอใช้ไม้นี้แล้วกันประตูก็ขอไม้เอ้ยประตูไม้โอ๊กแล้วกันธรรมดาธรรมดานะค่อยเปลี่ยนที่หลังนะถ้าไม่ชอบนะครับเราจะให้บ้านเราหันไปทางไหนดีหันมาทางน้ำแล้วกันอ่ะเริ่มวางเลยแล้วกัน สวยโลนนะครับอืมบ้านก็จะประมาณนี้นะครับก็ลึกอยู่นะก็เรื่องแหละมันก็ค่อนข้างที่จะโล่งแล้วก็ลึกดีนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะกว้างใหญ่มากๆนะครับเดี๋ยวจะปูพื้นบ้านด้วยไม้ไม้เบิร์ดแล้วกันนะครับมา เริ่มวางเลยนะครับผม โอเคเราก็วางไม้พื้นบ้านเรียบร้อยนะครับก็จะสีออกมาสดใสแบบนี้เลยนะครับต่อไปนะครับก็จะเริ่มปิดชั้นบนนะครับ ระหว่างนี้นะครับก็ทุบขอบไม้ขาวนะครับเดี๋ยวนอนก่อนแล้วกันอืมคือผมทำผิดๆถูกๆเรื่อยๆเลยนะตอนนี้คืออะไรสวยก็ลองดูนะเนี่ยก็วางเอ่อบันไดนะครับตรงขอบมุมตาม ไม้โอ๊กนะครับนี่นะแบบนี้นะมันจะได้ทรงแบบนี้นะครับอืมมันจะได้ดูมีมิตินิดนึงนะครับ เนี่ยมันจะได้ดูแบบมีโค้งมนนิดนึงนะไม่เรียบเกินไปนะครับ จะประมาณนี้นะแต่ไอ้ไม้ตรงนี้ <laughs> ไม่รู้จะเอาเป็นยังไงดีนะอืมตรงนี้ยังไม่ค่อยยังไม่รู้จะเอาไงดีประมาณนี้ไปก่อนละกันนะครับต่อไปอันนี้คือบ้านเนี่ยผมตั้งใจจะให้มันมีสองชั้นนะครับ เดี๋ยวขึ้นชั้นสองเลยแล้วกันหรือไม้สปูชดีบ้านเราจะให้มีไม้หลายหลายหลายๆพันนะครับหลายชนิดคือผมที่ผมไม่วางกระจกนะตรงนี้ก็คืออยากให้เป็นบันไดขึ้นไปนะครับทำรั้วทำรั้วชึบให้มันดูแบบ modern นิดนึง นี่มันก็จะ modern นะครับ เออได้อยู่นะสวยอยู่มั้งใครจะไปรู้นะครับก็ประมาณนี้แหละอืมอันนี้คือชั้นสองนะครับก็คือเดินขึ้นอย่างนี้เนี่ย ไต่ขึ้นไปนะครับเรียบร้อยแล้วก็เดินชั้นสองต่อให้เรียบร้อยนะครับทำแลบเหมือนเดิม let's go เรียบร้อยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับอืมมันก็ไม่ได้มืดขนาดนะมันก็จะเป็นไฟสลัวๆแบบนี้นะครับถ้าหาตะเกียงหรือโคมไฟนะ lantern อะมาปักเนี่ยวางตามมุมนะน่าจะสวยกว่านี้นะครับแต่ผมไม่มีนะเดี๋ยวค่อยมานอกรอบที่หลังนะครับนี่ครับชั้นสองก็จะเป็นประมาณนี้ชั้นสองก็ไม่รู้จะแต่งเติมอะไรอะถ้าจะเป็นให้มัน modern ก็ประมาณนี้ไปก่อนนะครับเอาชั้นเดียวไปก่อนชั้นเดียวก็สวยอยู่ชั้นสองนี่ไม่รู้จะขึ้นยังไงดีแต่ก็มีแผนไว้แล้วน่าจะสวยอยู่เอาชั้นหนึ่งให้เรียบร้อยก่อนแล้วกันในคลิปนี้นะครับมาวางกระจกวางอะไรให้เรียบร้อยนะครับตกแต่งให้เรียบร้อยวางกระจกไปให้เรียบร้อยนะครับวางเลย ระหว่างนี้ก็วางกระจกไปนะครับ ไม่รู้สิไม่มีก็ได้ให้มันอย่างนั้นก็ได้สักจุดหนึ่งมันจะได้สวยๆนะครับเอาวางผิดเลย ชึบชึบวางไป ตรงนี้ก็อยากให้เป็นแผ่นใหญ่ๆอย่างนี้เลยเนอะเออ เป็นแบบสามคูณสามนะนี่ตรงมุมนี้ก็จะเอาไปทำอะไรต่างๆนานานะกุหลาบวางนี้ก็ได้อะแล้วก็เบอร์รี่ตรงนี้ เดี๋ยวรอมันโตนะจะน่าจะสวยนะครับอืมโอเคมุมนี้เสร็จแล้วก็ไปก็มุมนี้ต่อชึบชึบชึบอันนี้อาจจะเอาขึ้นมาอีกสักชั้นหนึ่งน่าจะสวย ใช้ดินนั่นแหละ แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ชึบชึบชึบ ไปตรงนี้ เออสวยโลนเอานี้ออก มันจะดูไม่มีมิติอันนี้เราน่าไม่ได้ไม่น่าจะได้มองมากก็วางข้างข้างพอ อืม โอเคให้มันดูแบบมีต้นไม้ขึ้นรอบๆนะครับโอ้โตเร็วจัดต้นนี้ หมดแล้วเหลืออยู่ประมาณไม่กี่อันนะดูซิว่าเรามีกระดูกไหมที่บ้านกลับบ้านหน่อยนะครับกระดูกมีบัว bone meal bone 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 โอ้มีอยู่นิดนึงนะครับอ๋อดีกว่าไม่มีอ่ะนี่ครับตอนมันโตก็จะประมาณนี้เลยนะนี่ขอเก็บผลผลิตนิดนึงตรงนี้ผมว่าปลูกกุหลาบไม่ค่อยน่าจะสวยเท่าไหร่เพราะว่าเบอร์รี่มันก็สีแดงก็เอาเป็นสีอื่นตัดแทนนะครับก็เป็นสีอย่างเงี้ยอืม เนี่ยเออมันอย่างอื่นขึ้นมาแทนน่าจะสวยกว่านะครับอ่ะปลูกต่อ เรียบร้อยชั้นสองเดี๋ยวค่อยมาต่อหรือไม่ก็เล่นนอกรอบเอานะประตูวางให้เรียบร้อยด้านใน อือหือ จะสวยดีไหมเนี่ย อืมวางไฟวางวางชุบชุบ เออให้มันดูแบบมีมิติแบบนี้สวยไหมผมว่าสวยอยู่นะแล้วก็วางอันนี้ให้เรียบร้อยอืมอืมประตูแบบนี้อ่ะเฮ้ยก็สวยเฮ้ยสวยอยู่นะทำมาเล่นไปนะครับ อ่ะ ยานิดนึง เอาต้นใหญ่ออกเนี่ยเอาต้นที่มันสูงเกินออก อืมก็ได้อยู่นะ โอเคก็ไม่มีอะไรแล้ว ด้านในก็ประมาณนี้ เดี๋ยวชั้นสองอาจจะมีต่อนะครับหรืออาจจะเล่นนอกรอบอีกทีหนึ่งนะอืม ด้านในก็จะประมาณนี้กระจกรอบด้านนะครับประมาณนี้นี่ครับทางขึ้นชั้นสองก็จะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ละกันเดี๋ยวอาจจะมีตกแต่งอะไรเพิ่มเติมที่หลังนะครับ ถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ในวันจันทร์กัน See you คลิปหน้าจะเป็นการทำอะไรหรือจะเป็นการเล่นอะไรเราติดตามครับผมคลิปนี้ก็ไปละบุยเจอกันทุกจันทร์พุธศุกร์นะครับผมเวลาสองโมงครึ่งนะเจอกัน See you ครับผม